ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ เอ่อ น้องไอเกมมิ่งนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกับเพื่อน แต่ว่าเราจะโทรหาเพื่อนนะคะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราขอโทรหาเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะออกมาอยู่ข้างล่างนี่แหละ มาตบไอ้คนที่แกล้งเนี่ย เอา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 แกล้งเหรอ แกล้งเหรอ เอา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 แกล้งเหรอ เอาขอบคุณจ้า ขอบคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเดินไม่ได้ เฮ้ยทำไมเดินไม่ได้เดิน เฮ้ย ไม่อยากมาตรงนี้ ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น เร็ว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 เอานี้ ไม่ เอานี้ เอาดิ ทำไมไม่เอา ทำไมเอาไม่ได้อะนี่ไงกดแล้ว นี่ไง นี่ มัน มันได้รัวๆเลยไหมอ๋อ มันต้องรอรีโหลดเนาะ โอเค โทรหาเพื่อนก่อนดีกว่า เพื่อนเอ้ย เพื่อนเพื่อน อยู่ไหนเอ่ยเอ้ยเอ้ยจะให้ได้แค่ไหน ทักหาเพื่อนดีกว่า โทรหาเพื่อนกันค่ะ มุก ตอบหน่อย
น้องหนาวอะอามเอ้ย
นี่นะ เสียงโทรอยู่นะ เฮ้ย ใครตบวะ
จะบังอะไร บังยังไง
เออ ตบตบไปเลย จะคุยกับเพื่อน จะคุยกับเพื่อน ฮัลโหล
โทรมาทำ
เล่นเกม
โทรมาทำไม
เล่นเกมกัน
แบตเรายังไม่เต็มแค่นี้ก่อนเรานั่ง
และแบตเหลือเท่าไหร่
แม่เขาไม่ให้เล่น
เก้าเปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
เก้าเปอร์เซ็นต์เล่นไม่ได้
เก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอเค
แค่นี้แหละเราดูการ์ตูนแล้ว
เอ้า แล้วดูเครื่องไหน
เราดูทำเราดูทอมแอนด์เจอรี่แล้ว
อ๋อ ในทีวีอะนะ
เออบ๊ายบาย
อ๋อ คิดว่าในโทรศัพท์บ๊ายบายนี่ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย อืมเล่นกันต่อเลยไม่มีใครเล่นด้วย ไปไกลๆ จะลองสักที เจ้านี้ อุ๊ย อะไรของมันวะ ไปกันเลย เราจะรอแกล้งตรงนี้นะ ถ้าเกิดผ่านมาได้ก็คือเราจะรอตก อุ๊ย <laughs> แรงเกิน ไปแล้ว อุ๊ยอ่า มีใครแกล้งปะเนี่ย อุ๊ยไม่มี เราขอไม่แกล้งแล้วกัน เดินไปเลยเร็วๆ โอเค ปิด กดปิดโอ้ย อุ๊ย อย่าโดนแล้วกัน ชึบ ฮะ เอาเมื่อกี้ทำไมเลือดไม่ลด อ้าว เลือดลดดีว่ะ สงสัยเลือดมันลดไม่ทันมั้ง ฉันไปไว เอ๊ะ ทางนี้ไปไม่ได้ ไปทางไหนล่ะ ไปไงอะ นี่ นี่ มาทางนี้ใช่ไหม โอเค อันนี้คืออะไร เอิ่ม อันนี้คืออะไร ไปแล้ว เฮ้ย
น้ำยัง
นี่นะคะทุกคน สีหน้าของคนที่ตก สีหน้าของคนที่ตกนะคะ สีหน้าของคนที่ตก ตกอะไรเอ่ย
อาบน้ำยัง
ตกออบบี้ มาทางนี้ มาทางนี้ค่ะ
ยังไม่ค่ำบ้านเราค่ำแล้ว
อูอีอา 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 โอ้อะไรอ่ะ
ยังไม่ค่ำเท่าไหร่
โออีอา วาย ใครคุยหวานกันวะ โอ้ หวานแบบหวานมากๆอ่ะ อ๋อ อืม กินใส่กล้องเลย
เห็นว่าเราตกแรงเลย
ทุกคนไม่เล่นแล้ว เพื่อนไม่เล่นด้วยบ๊ายบาย
เมื่อตอน
รักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้คนละ
ห้าโมงได้มั้ง
หนึ่งไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ